ก็ CPALL จริงๆมันมี preview ควบเลยก็คือ CPALL กับ CPX แต่พูดรวม
ครับ
CPALL ละกันเพราะว่าครอบคลุมนะคะ
อืม
ก็หลักๆ CPALL เนี่ยเราคาดว่ากำไรโต 3% year year แตะ 6.4 พันล้าน ต้องไล่เรียงก่อนนะคะว่าตัวที่ทำให้มันโตได้เนี่ยมันคือ CVS หรือร้านเซเว่นนั่นเองนะคะเพราะว่า gross margin สูงขึ้นจากตัว อาหารพร้อมทาน นะคะก็ถ้าไล่ตัว
ครับ
same store sale เนี่ยในไตรมาส 3 เนี่ย same store sale ดีกว่าไตรมาส 2 นะคะเพราะถ้าจำกันได้ same store sale ไตรมาส 2 เนี่ยมันได้รับผลกระทบจากฤดูร้อนที่มันค่อนข้างเย็นนะคะตัวไตรมาส 3 เนี่ยมันเอาตรงนั้นออกไปมันก็เลยดีขึ้น
อืม
ตัว CVS เนี่ยลบ 0.5 ดีกว่าลบ 0.8 ในไตรมาส 2 ส่วนค้าส่งค้าปลีกก็ 0% นะคะ ทีนี้ถ้ามาดูตัว CVS อย่างเดียวเนี่ยเราประเมินว่ารายได้เขาเนี่ยโต 5% หลักๆจากการขยายสาขา 700 สาขาต่อปี นะคะแล้วก็อาหารพร้อมทานที่ gross margin ขยายได้ year year เนี่ยทำให้ ตัวของ CP ตัวของ7-Eleven เองเนี่ยน่าจะโตได้ 8-9% นะคะแต่ว่าตัว
ครับ
CPX ที่ CPALL ถือ 60% เนี่ย เมื่อวานมี preview กำไรเขาจะหดตัวลง 6% year year นะคะหลักๆจาก ตัว gross margin ที่หดตัวเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย มีเรื่องของการแจกเงินหมื่น ทีนี้
อืม
เวลาลูกค้าได้เงินหมื่นเนี่ยเขาไปซื้อสินค้าที่ฟุ่มเฟือย นะคะเพราะฉะนั้น ตัว gross margin ของเงินหมื่นเนี่ยมันดีกว่าปีนี้มันเป็นเรื่องของการซื้ออาหารสดเป็นหลักเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี gross margin เลยหดตัว
ครับ
0.2% แล้วก็กำไรหดตัว
อืม
6% นะคะอันนี้ CPX แต่ถ้ามารวมกับตัว 7-Eleven เนี่ย มันก็จะทำให้กำไร CPALL โตได้ 3% เพราะว่า CVS เขายังดีอยู่ นะคะเราเลือกCPALL
ครับ
เป็นหุ้นเด่น target price 80 เหตุผลอยู่ 2-3 อัน อย่างแรกเลยคือกำไรปีนี้เนี่ยเด่นกว่าคนอื่นน่าจะโตได้ 15% นะคะก็ ร้าน 7-Eleven เนี่ยก็ยังดีอยู่อย่างที่2เนี่ยก็คือvaluation 14 เท่า นะคะ ถูกมากแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยมองไปข้างหน้าเราเชื่อว่าเศรษฐกิจยังมีความท้าทาย นะคะแต่ว่าไม่ว่าท้าทายยังไงเนี่ย ตัวกำไรไม่ว่าจะรายได้กำไรของ CPALL เนี่ยก็ยังเด่นที่สุดในกลุ่มค่ะ